สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับบ่าวญ้อนครพนมนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวญ้อสิพาย่างตลาดน้ำอัมพวานะครับ เดี๋ยวนั่งเรือนั่งเรือข้ามไปครับ ข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ของตลาดน้ำอัมพวานะครับ พูดแล้วครับพี่น้องครับมองเห็นไกลๆนะครับ อยู่ฝั่งนั้นแหละครับ เดี๋ยวนั่งเรือไปนะครับ ไปเลยครับ มาเลยครับ ถึงท่าเรือแล้วครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ ถึงแล้วครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ แล้วครับ ย่างมือกันเลยครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับวันนี้ครับ น้ำอัมพวานะครับ
มาเป็นหมู่คณะเหมาลำส่วนตัวแล้วก็มีนะให้พี่
นี่ครับ เดี๋ยวมาย่อพะย่างนะครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ มาถึงแล้วนะครับพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับนั่งเรือนะครับ นั่งเรือเที่ยวนะครับ ได้นะครับ เที่ยวทั้งเรือนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่ค้านะครับ ขายสินค้าอยู่ในเรือนะครับ ด้านล่างก็จะมีอีกครับแม่ค้าไม่ขายนะครับ ขายสินค้าในเรือนะครับ ด้านล่างนะครับ เอกเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของ อัมพวานะครับ มีนักท่องเที่ยวนั่งเรือเที่ยวนะครับ
สี่สิบบาทน้องนั่งเรือห้าสิบบาทเรือจะออกแล้วค่ะ
นี่นะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีที่สองคนนี้ไหมน้องน้ำอ่ะใช่ไหมโอเค
นั่งเรือเที่ยวนะครับ
เอามา
มีดอกเดียวแล้วค่ะที่กินไส้
ค่ะก๋วยเตี๋ยวด้านในค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปั้นสดจ้า ลูกชิ้นอีไม่มีแป้งพี่จ๋า อร่อยมาก
แวะซื้อขนมไปกินครับ ย่างไปเรื่อยครับ นักท่องเที่ยวแน่นหนามากเลยครับ คนหลายครับวันนี้ครับ เบิ่งก่อนยาวครับเดินไปยาวเลยครับ เดินมาทำกันเลยครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับเดินต่อครับ เจอแล้วครับ ผลงานสุนทรนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ด้านนี้ก็ขนมนะครับ ผลไม้นะครับ คนเยอะแยะเลยครับวันนี้ครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งด้านนี้นะครับ มะพร้าวกะทิโอ้ นี่นะครับมะพร้าวกะทินะครับตัวนี้ครับเพิ่งเคยเห็นนะครับ โอ้ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เห็นนะครับ ที่อัมพวานะครับมาได้เลยครับ เลยครับ ปลาทูนะครับ ปลาทูแม่กลองนะครับปลาทูอัมพวานะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ น่าสิลงหวังนี่แหละครับ หน้างอคอหักนี่แหละครับปลาทูนี่แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ